สามารถทับ GPS ได้นะครับ เลือกงานสุจริตครับผม นี่คนส่งไก่ อุ้ยแอดกำลังจัดกิจกรรม เราก็กด N นะเพื่อเอาไก่ปุ๊บ มันก็จะขึ้นบอกว่า หยิบกระสอบ แล้วบอกว่าไปที่ล็อกไหนครับผม เราได้ล็อกที่3นะ นี่ล็อกที่3ก็กด N นะ ซึ่งส่วนมากผมเล่นบนคอมครับ แต่คอมกากเกินอัดไม่ได้ ที่จริงอัดได้แหละแต่มันแหลกครับ ก็เลยต้องใช้มือถือครับ รอบนี้ก็เป็นรอบแรกที่ใช้มือถือ น่าจะเสีย5อันหรือเปล่าต่อหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิด หลังจากที่แพ็คเสร็จนะครับ เราก็เอาไก่ไปส่งครับผม โอ้โห แม่งติดนี่แหละครับ ไม่ชินกับการใช้มือถือ ครับผม หลังจากนั้นเดี๋ยวผมมาร์กจุดไว้ให้ครับ ประมาณด้านบนตรงนี้ครับ ตรงนี้ ประมาณนั้นแหละ ครับผม งั้นตัดไปตอนที่ผมไปถึงกันเลยครับ ก็ถึงที่ขายไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ นี่บริเวณนี้เลยครับ มันจะเป็นร้านนะครับ เดี๋ยวผมลงพาไปดู มันจะเป็นร้านเหมือนอะไรพิซซ่านะ แล้วก็ส่งไก่หลังร้านครับทุกคน กด N เพื่อขายได้กี่บาท สำหรับงานนี้ก็ไม่มี EXP ให้นะครับ ถ้าอยากได้ EXP ต้องไปทำงานอื่นครับ งานนี้ได้ตังค์อย่างเดียว ถ้าเราอยากได้ตังค์เพิ่มมากกว่านี้ก็ต้องขนมาเยอะกว่านี้ครับ อันนี้แค่การสอนครับ หรือสำหรับใครที่ทำยังไม่เป็นนะครับ ส่วนคนที่ทำเป็นแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ก็จากกันไปแค่นี้ครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ